ประจำวันครับ ตำบลนาปูอำเภอทุ่งสง QTH รับท่านระดับ 4 ครับ S มิเตอร์ 2 QRU ครับ 73
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Whiskey Zulu India จากทุ่งสงนครศรีธรรมราช QTH รับท่านได้ QK 5S5 นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทดสอบสัญญาณค่ะ เชิญสถานีต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Romeo Alpha Quebec ทุ่งสง
ค่ะจากทุ่งสงเชิญค่ะ
ครับผม Hotel Sierra Romeo Alpha Quebec ขอร่วม ทดสอบสัญญาณครับผม รับเป็นได้ QRK 4S 5 เมตรครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช GTS ภารกิจรับเรื่องครับผม Q73
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Romeo Alpha Quebec จากทุ่งสงนครศรีธรรมราช ถึงท่าชนะสุราษฎร์ธานี รับท่านได้ QK 5S5 นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน QU 73 เชิญสถานีต่อไปค่ะ
Hotel Sierra Uniform Golf Uniform ทุ่งสงครับ
ค่ะทางไกลเชิญค่ะ Hotel Sierra 8 Sierra Mike Juliet ค่ะ
ครับผมสวัสดี CPR อาสาร่วมใจทุกท่าน
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Sierra Mike Juliet VR หลังเขาตำบลคลองโสดหมู่ 13 นะคะ มาถึงอาสาร่วมใจท่าชนะ full scale นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมทดสอบสัญญาณประจำวัน เชิญสถานีต่อไปค่ะ
จากสถานี Hotel Sierra 8 Tango Uniform Alpha ครับ
Hotel Sierra 8 Tango Uniform Alpha เชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับชมรมอาสาร่วมใจนะครับ Hotel Sierra 8 เอาไปด้วยนะฮะ Hotel Sierra Alpha Whiskey Golf นะฮะ Hotel Sierra Tango Uniform Alpha ครับ แล้วสัญญาณประจำวันนะครับเราได้ระดับ 5นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครับ 3
สวัสดีค่ะ Hotel Sierra 8 Tango Uniform Alpha อาสาร่วมใจท่าชนะรับท่าน full scale นะคะ เสียงดังฟังชัดค่ะอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี QTH QU 73 เชิญสถานีต่อไปค่ะ ขอเชิญสถานีที่จะร่วมทดสอบสัญญาณกับชมรมอาสาร่วมใจท่าชนะเชิญค่ะ
ครับ Hotel
JEW
ที่ครับ
Hotel Sierra 8 Zulu Sierra Whiskey เชิญค่ะ
QTH
ผม Hotel Sierra 8 Zulu Sierra
ม